ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่อง ฟิโนมินอล Channel แล้วอยู่กับผมโอ๊ตท่าทรายนะครับผมแล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นในภาพนี้นะครับผมเนี่ย เราก็อยู่ ดี สอง นะกำลังจะขึ้น ดี หนึ่ง นะทุกคน แรงพันแปดนี่ก็จะเป็นทีมของเรานะครับผมที่เราจะมาเล่นในวันนี้นะ ก็จะมีตัวชูโรงนะจูดเบลลิงแฮมเมสซี่นะไปตัวสำรองก็ประมาณนี้ไป ลุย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  เดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเคไม่มีอะไรละไป let's go ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะช่วงนี้เราก็หายหน้าหายตาไปนานแต่เราก็จะกลับมาแล้วนะทุกคนเราก็จะมาทำคอนเทนต์สนุกๆให้ทุกคนได้ดูกันอีกนะ ก็ผมก็ไม่รู้นะว่าทุกคนจะ แบบรอดูกันอยู่ไหมแต่ก็อยากให้ทุกคนดูกันนะ อย่างน้อยก็ เอาขำๆนะทุกคนไม่ได้แบบจริงจังอะไรมากก็ อย่างที่เรารู้กันนะก็เลื้อนๆนะนะ let it slide let it slow อ่ะ and let it be อะนะ โอเค เดี๋ยวเรารอเจอนะ มาก็เจอแล้วนะ ไปกันเลย ไหนดูดิ เจอ ดี สาม แรงหกหมื่นนะโอเค ไหนดูดิเขาจะหยุดความร้อนแรงเราได้ไหมตอนนี้เราจะขึ้นแล้วเขาจะมาแบบ เอาเราไหวไหม ไป ไหนมีใครต้องเปลี่ยนอะไรไหม ดูซิ ไม่มีเดี๋ยวดูฝั่งตรงข้ามดิ โอ้ย มาผมอย่างนี้น่าจะเกมสบายหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน let's go ก็มาทุกคนเกม start นะ kick off โอเคฝั่งเราก็นี่นะ เชลซีนะแฟรงค์แลมพาร์ด มา ผมก็ไม่รู้นะว่าแฟรงค์แลมพาร์ดจะโหดไหมแต่ว่าผมก็ใช้จนถนัดแล้วนะตอนนี้เริ่มชินละ ก็ถือว่าดีใช้ได้อยู่มาเมสซี่ สวยวิล่าเอ้าชิบหายชิบหายตุลาม โอ้โหเนต้าเคลียร์สวย ลูมินิเก้สวยโอ้โหเฮ้ยนึกว่าจะได้บอล เอาชิบหายแล้วไง เนตโอ้โหตุลามเออพาติกวิล่าไป เนซี่ บังไว้โอ้โหเฮียบอลกูขี่ โดนอุ้ยโดนแม่งใส่ยับเลยว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเมสซี่เหรอโอ้โหเกือบไอ้เฮียแม่งใส่กูยับ ไอ้เฮียเอาไปเลยไป เอาบอลไปส่วนกูจะเอาโก ใส่ยับยับแต่ทำอะไรไม่ได้ก็เท่านั้นน่ะ ไอ้เฮียมันก็มาว่า มาโซน่าเลย โซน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  ผมจะชอบใช้โซนนะทุกคนแม่งผมว่ามันดีนะ จูดบลิงแฮมโอ้โหเฮียเกือบ จูดเขาจะเอากูแล้ว เกือบเดอะบามิงเกอร์ ไปเลย ดูมินิเก้ พิล่า ชิบหายแล้วเวลาสวย ไป เมสซี่อืมเชี่ยโดนชน มาตุลามตาเราแล้วมา จูดเบลลิงแฮมอ๋อชิบหายแล้วไง สวยตุลาม เฮอร์เนสส่งโอ้โหช้าเป็นเต่าเชี่ยโดนแย่งอีกแล้ว ชิบหายแล้วไงแม่งปาดมาลูกนี้ โอ้โหปีเตอร์ชไมเคิล สุดยอดลูมินิเก้ ไปเมสซี่ ไปเบลลิงแฮมปาดมา เมสซี่ทันไหมโอ้โหไม่ทัน เฮอร์เนส เฮอร์เนสโอ้โหชิบหายแล้ว มอลดินี่สวยแม่งบุกกูยับยับเลยนะ มาเฮอร์เนสไปลูมินิเก้เมสซี่เมสซี่โอ้โห คอตาตูต้า เนต้ามาคอตาตูต้าไปลูมินรุดกุลิต บนมา เฮอร์เนสลูมินิเก้ลูมินิเก้บังบังโอ้โหไอเวนเอ้ยกูบอกให้บังลุง ไป โอ้โห มามามาตั้งใจรับก่อนนะทุกคน เนต้า ส่งสวยเปิดไปเลยชิปหายเกือบ รุดกุลิต ไอ้เชี่ยแม่งจะไม่ให้กูขึ้นจริงๆนะเนี่ยแรงอ่ะมันเอากูตาย คอตาต้าสวย ไปรุดกุลิต ลูมินิเก้เฮอร์เนสมาเมสซี่โอ้โห ทำเกมไม่ได้เลยว่ะ สวยวีล่า เฮอร์เนสโอ้โหชิบหายใครวะเนี่ย ชื่อแม่งรั่วหน่อยชิบหายแล้วไง ไอ้เชี่ยไอ้ โอ้โหปีเตอร์ชไมเคิลลูกพ่อ ผมบอกเลยนะบุฟฟอนไม่ได้กินเลยนะบุฟฟอนน่ะไอ้เทานั่นน่ะผมยิงมาเป็นร้อยลูกแล้วนะมาตุลาม เฮอร์เนสไป โอ้โหผมบอกเลยเถ่านั่นน่ะผมยิงมาเป็นร้อยลูกแล้วนะบุฟฟอนน่ะ ผมบอกเลย ปีเตอร์ชไมเคิลผมเนี่ยเหนียวมาก บิลลิงแฮม เมสซี่ ลุดกุลิตไอ้ลุดกุลิตอะไรเราลูมินิเก้ เชียเรียกชื่อผิดแม่งยิงไหมเมสซี่ปัน โอ้โห เฮีย บิสเกอร์เลอร์หรือเปล่า สุดยอด ผู้ชายคนนี้ The Lionel King of the Year King of the Month King of the Assist King of the Goal The Rio Messi
Merry Christmas!
โคตรสุดยอด มา เกมเราสบายแล้วนะให้มันบุกไปนะทุกคนเดี๋ยวเราเอาแค่ลูกนะ ชิบหายแล้วแม่งโอ้โหไอ้เหี้ยนี่แม่ง ตัวบั๊กปะวะไอ้สัตว์สุดไปหน่อยเพชรในตมมะเนี่ย ไปครึ่งหลัง ไหนดูดิมีอะไรให้เปลี่ยนไหม เบคแฮมมาไป let's go มาครึ่งหลังเริ่มแล้วนะทุกคน เราฝ่ายเคลียร์นะ ลูมินเก้ไป แพทริกเวล่า คอตาตูต้า ส่งเร็ว ลุกลิต แทง เบคแฮมมาแล้ว เอ็ดคอสซิ่งทางซ้ายไม่มีนี่หว่า รั่วเลย ไปกันใหญ่แล้ว บังไว้ สวย มา ลูมินิเก้ ลูมินิเก้ ลูมินิเก้แซง เอายิง ไอ้เหี้ย
Yes!
ลุง ลุงคุยภาษาเดียวกับเพื่อนแล้วเหรอ ภาษาจากไหนเนี่ย ดาวอะไรเนี่ย ดาวนาเมกก็เปล่า ไปแค่ไป โอ้โห มามานี่นี่ สวย ชิบหายแล้วไง เนต้า เปิด เบคแคมสวย บังไว้ โอ้โห บังสวยแล้วนะ สวยเวียร่า เปิดไปเลยลูกนี้ไหน ขอดูอีกทีดิ โอ้ยฟุกนี่หว่า รั่วเลยเนาะ ไป โอ้โห ติด สวย เอามายืนนิ่งเหรอ เอาไม่นิ่ง ไอ้เหี้ยอะไรของมันวะ รั่วเลย ไป ไอ้เหี้ยเอ้ย ไล่บท มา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 นี่นี่ สวยสวย โอ้ชิบหายแล้วไง ชิบหายแล้วผิดพลาดใหญ่หลวง มาดินี่โดนเบียด เรื่องนี้เกิดขึ้นได้ด้วยเหรอเนี่ย แทบไม่อยากจะเชื่อสายตา ขอตาตูต้ามา ลุดกุลิต เปิดเข้าไปให้ลุดกุลิต เมสซี่ เมสซี่บังไว้ สวย เมสซี่ โอ้โห เดี๋ยวจะหน้าเจอหน้าหลังอ่ะ เชี่ยไม่ไหวหรอก โอ้โห ชนดิ สวย ไปมาดูนี่ เบคแคม ลุดกุลิต แทงไปลูกนี้ ลูมินิเก้ ลูมินิเก้ ปาดเข้ามา เดวิด เบกโก โอ้โห ไอ้เหี้ยเบก ดอนนี่ฟานาเบกปะเนี่ยมึงอะ รั่วเลย ลูกุลิต โถเท้าซ้ายแม่งไม่มีอะไรเลยนะ เท้าขวาช่างทอง เท้าซ้ายช่างเหล็ก ไป เบก โอ้โห เบกโก มึงไม่เอาโกแล้วใครจะเอาอะเบกโก มา ให้กับลูมินิเก้ โอ้โห ล้ำหน้า ไอ้เหี้ย เต่างอยปะเนี่ย เต่างอยเลย กูบอกเลยลูกเนี้ย เต่างอย and the B-boy อะ the B-boy ฝรั่งเศสอะ ทุกคนรู้จักไหม บองชัว มา เดี๋ยว เจลาดสวย ไป let's go มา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  มามาเริ่มเริ่มเริ่ม น้อยเปิดมาลูกนี้คอตาตุต้าไม่ผ่าน มาดินี่สวยวีล่าไปเบคแฮมแทง ขู่แทงผิดเบคแฮมอีกรอบ ตรง ลูมินิเก้ม้วนมาลูกนี้โอ้โหฟิโนมินอลไม่ทำงานน่ะ ทำไมอ่ะ สวยในตา เอาไหม ลุดกุลิตอือหือ เดวิดเบโก ไปเดวิดเบโกโชว์หน่อย สวยเดวิดเบโกปาดเข้ามาลูกนี้ลูมินิเก้ลูมินิเก้ดึงมาดึงมายิงโอ้โห ลุงสุดจังอ่ะฮะ เหมือนจะเดินย่องอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ แม่งลุงคนนี้ ออกเลยเหรอ เชี่ย เจอลุงกูย่องในทุ่งลาเวนเดอร์ถึงก็ต้องออก เราก็ขึ้นแล้วนะทุกคนดีหนึ่งอะเนาะ เฮีย มันก็มาว่ะ เป็นไงทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม subscribe นะ นี่ก็จะเป็นแผนเรานะทุกคนก็เนี่ยผมจะเอาเบคแฮมลงตรงเป็นเพิ่มแผนมานะแล้วก็เดวิดเบโกเนี่ยก็จะยืนเอ้ยผิด เอ่อจุดลุดกุลิตจูดเบลลิงแฮมดิเออจูดเบลลิงแฮมจะยืนตรงนั้นนะทุกคนก็อย่างที่เห็นนะเราก็ขึ้นดีหนึ่งมาได้นะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ